คุณเคยคิดไหมว่าความขัดแย้งชายแดนที่ดูเหมือนจะสงบลงแล้วกลับปะทุขึ้นมาอีกครั้งด้วยการกระทำที่อันตรายและน่าผิดหวัง นี่คือเรื่องราวที่ทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกโกรธเคืองและกังวลใจเมื่อกัมพูชาถูกกล่าวหาว่าลอบวางทุ่นระเบิดใหม่และยิงปืนยั่วยุจนละเมิดข้อตกลงสำคัญระหว่างผู้นำสองประเทศซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นประเด็นร้อนที่เราทุกคนควรรู้ กระทรวงการต่างประเทศไทยออกแถลงการอย่างรุนแรงเพื่อประณามพฤติกรรมของกัมพูชาที่ไม่ยอมเคารพในถ้อยแถลงร่วม Joint Declaration ซึ่งเป็นข้อตกลงที่นายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชาร่วมกันลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียข้อตกลงนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อลดความตึงเครียดชายแดนและส่งเสริมสันติภาพระหว่างกันแต่ดูเหมือนว่ามันจะถูกฝ่าฝืนอย่างต่อเนื่องมาดูรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีละขั้นตอนเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เพิ่งติดตามเรื่องนี้ ก่อนอื่นเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัมพูชาถูกกล่าวหาว่าลอบนำทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบใหม่เข้ามาวางในพื้นที่ชายแดนฝั่งไทยโดยเฉพาะบริเวณห้วยตามาเรียในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษการกระทำนี้ไม่เพียงแต่ละเมิดข้อตกลง Joint Declaration เท่านั้นแต่ยังทำให้มีผู้บาดเจ็บรุนแรงจนทุพพลภาพถาวรอีกด้วยลองนึกภาพดูสิครับถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวต้องเผชิญกับกับดักเช่นนี้มันน่ากลัวแค่ไหนและนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าทำไมการวางทุ่นระเบิดถึงเป็นภัยร้ายที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนโดยตรง และนี่คือส่วนที่ทำให้หลายคนรู้สึกผิดหวังยิ่งกว่าเดิมเพียงแค่สองวันถัดมาวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่ายกัมพูชาก็ละเมิดข้อตกลงนี้อีกครั้งโดยสร้างสถานการณ์ยั่วยุด้วยการยิงปืนข้ามชายแดนเข้ามายังฝั่งไทยบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเหตุการณ์นี้บังคับให้ทหารไทยต้องตอบโต้เพื่อปกป้องดินแดนและความมั่นคงของชาติซึ่งการตอบโต้ดังกล่าวเป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและกฎการใช้กำลังที่ยอมรับในระดับสากลเช่นการป้องกันตนเองที่ชอบธรรมภายใต้กฎบัตรสหประชาชาติแต่ที่น่าเศร้าคือมันนำไปสู่การ ปะทะที่ไม่จำเป็นและเพิ่มความตึงเครียดให้กับพื้นที่ชายแดนที่เปราะบางอยู่แล้ว ประเทศไทยไม่ได้นิ่งเฉยต่อเรื่องนี้เราประณามเหตุการณ์ทั้งสองอย่างชัดเจนเพราะนอกจากจะฝ่าฝืน Joint Declaration แล้วการลอบวางทุ่นระเบิดยังขัดแย้งกับอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือที่รู้จักกันในชื่ออนุสัญญาออตตาวาซึ่งกัมพูชาเองก็เป็นหนึ่งในรัฐภาคีที่ลงนามรับรองไว้อนุสัญญานี้มีเป้าหมายเพื่อกำจัดทุ่นระเบิดที่ก่อให้เกิดความสูญเสียทางมนุษย์โดยห้ามการวางการผลิตและการสะสมทุ่นเหล่านี้เพื่อให้เข้าใจง่ายๆลองคิดถึงตัวอย่างจากประวัติศาสตร์เช่นในหลายประเทศที่เคยมีสงครามทุ่นระเบิดเหล่านี้ยังคอ คังคร่าชีวิตพลเรือนไปอีกนานหลังสงครามจบดังนั้นไทยจึงส่งหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการไปยังกัมพูชาผ่านญี่ปุ่นในฐานะประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาเพื่อให้แจ้งให้ทุกฝ่ายทราบและยังแจ้งเลขาธิการสหประชาติด้วยส่วนเหตุการณ์ยิงปืนที่บ้านหนองหญ้าแก้วนับเป็นการบุกรุกอธิปไตยและบูรณภาพดินแดนของไทยโดยตรงซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานในกฎหมายระหว่างประเทศที่ไม่มีใครควรละเมิด แต่ส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามคือท่าทีของไทยที่ยึดมั่นในหลักการสากลตลอดมาเราเคารพกฎหมายระหว่างประเทศและดำเนินการด้วยความโปร่งใสเช่นการเชิญคณะผู้สังเกตการณ์จากอาเซียน เอ โอ ที เข้ามาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุทันทีเพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างยุติธรรมนอกจากนี้ไทยยังปฏิบัติตาม Joint Declaration อย่างเคร่งครัดเสมอเพราะเราเชื่อว่านี่คือก้าวสำคัญสู่การลดความขัดแย้งและสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างสองชาติแต่ที่น่าเสียดายคือฝ่ายกัมพูชาดูเหมือนจะไม่จริงใจพวกเขากลับเป็นฝ่ายริเริ่มละเมิดข้อตกลงสร้างสถานการณ์ปลอมๆและเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนซึ่งทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วพวกเขาต้องการสันติภาพหรือไม่หรือแค่ต้องการจุดชนวนความขัดแย้งเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าถกเถียงขึ้นมาจริงๆถ้ากัมพูชาอ้างว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการป้องกันชายแดนของตัวเอง แล้วเราจะตีความอธิปไตยอย่างไรในยุคที่ชายแดนสองประเทศใกล้ชิดกันขนาดนี้ มันอาจฟังดูสมเหตุสมผลจากมุมมองของพวกเขาแต่สำหรับไทยมันคือการยั่วยุที่ไม่จำเป็นและอันตรายประเทศไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บหรือสูญเสียและเรายังเรียกร้องให้กัมพูชารับผิดชอบต่อการกระทำของตนด้วยการตรวจสอบเหตุการณ์อย่างโปร่งใสหยุดพฤติกรรมยั่วยุทั้งปวงและหันกลับมาสู่เส้นทางสันติภาพเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียเพิ่มเติมในอนาคต คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ล่ะครับการละเมิดข้อตกลงซ้ำซากเช่นนี้จะนำไปสู่สันติภาพที่แท้จริงได้หรือไม่หรือมันแค่ทำให้ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชายิ่งแย่ลง ชวนคุณมาแสดงความเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณเห็นด้วยกับท่าทีของไทยหรือมีมุมมองอื่นที่อยากแบ่งปันเราอยากฟังความคิดเห็นจากทุกคนเพื่อให้เข้าใจประเด็นนี้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น